เมื่อพูดถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหันเครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติภายนอก อาจไม่เหมือนกันทั้งหมด เครื่อง Defi ห้า เอส ช่วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย ด้วยคำแนะนำแบบเรียลไทม์และใช้งานง่าย Meditech Defi ห้า เอส ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์แนะนำมีปุ่มโหมดสำหรับเด็กเพื่อลดพลังงานให้กับเด็ก และป้องกันการไหม้ที่กล้ามเนื้อหัวใจ ไฟเลดช่วยในการปฏิบัติตามคำแนะนำ อินฟราเรดสำหรับถ่ายโอนข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ สอง ภาษาให้เลือก ระดับเสียง ห้า ระดับให้คุณได้ยินเสียงชัดเจนใช้งานเครื่องได้ทุกที่ Defi ห้า เอส มีการทดสอบตัวเองแบบรายวันรายสัปดาห์ และรายเดือนเพื่อช่วยให้คุณทราบว่าเครื่องพร้อมใช้งานหรือไม่ มาพร้อมกระเป๋าใส่เครื่องที่ให้คุณใช้งานเครื่องได้ โดยไม่ต้องถอดออก มีช่องสำหรับชุดปฐมพยาบาล และช่องที่ปลอดภัยสำหรับช่องเสียบอิเล็กโทรดของเครื่อง เพื่อป้องกันน้ำและฝุ่นรวมทั้งป้ายสะท้อนแสงสำหรับใช้ในเวลากลางคืน ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ DefiSoft ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์จะแสดงข้อมูลและสถานะ ที่สามารถเข้าถึงได้ระหว่างการใช้งาน Defi ห้า เอส เช่นเวลาของเหตุการณ์คำอธิบาย และการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วยภาษาของข้อความแจ้ง และระดับเสียงสามารถเปลี่ยนได้ผ่านซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ให้เราดูที่เครื่อง Defi ห้า เอส พอร์ตสื่อสารพอร์ตอินฟราเรดสำหรับส่งข้อมูลไปยัง พี ซี ไฟแสดงสถานะเลดช่วยในการปฏิบัติตามคำแนะนำ ปุ่มช็อตให้กดเมื่อชาร์จเต็มแล้วกระพริบเป็นสีแดง ออกลำโพงสำหรับคำแนะนำ Prompts ปุ่มโหมดเพื่อเลือกช่วงพลังงานสำหรับโหมดเด็กหรือโหมดผู้ใหญ่ Hand Carry เพื่อการพกพาที่สะดวกและง่ายต่อการจับเครื่อง ปุ่มเปิดปิดเพื่อเปิดและปิดอุปกรณ์และเชื่อมต่อเครื่องกับ พี ซี ซ็อกเก็ตอิเล็กโทรดสำหรับเชื่อมต่ออิเล็กโทรดกับเครื่อง คำแนะนำด้วยภาพเพื่อเป็นแนวทางและช่วยเหลือทีละขั้นตอน เคสอุปกรณ์แบบแข็งมีความแข็งแรงสูงน้ำหนักเบา และให้ความยืดหยุ่นและความต้านทาน หากมีคนหมดสติก่อนอื่นคุณต้องตรวจสอบก่อนว่าพวกเขากำลังหายใจ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือไม่ ถ้าเขาไม่ตอบสนอง คุณควรโทรไปที่หมายเลขบริการฉุกเฉินทันที และระบุกรณีและที่ตั้งของเขา สังเกตการเคลื่อนไหวของหน้าอกฟังเสียงหายใจแล้วสัมผัสได้ถึงอากาศที่ออกจากปาก ตรวจสอบชีพจรของผู้ป่วยโดยวางนิ้วชี้ และนิ้วกลางที่คอใกล้กับหลอดลม หรือโดยการวางนิ้วทั้งสองระหว่างกระดูกและเส้นเอ็นเหนือหลอดเลือดแดงเรเดียล เริ่ม ซี พี อาร์ โดยเร็วที่สุด เพราะหลังจากผ่านไป สิบ นาที ความเสียหายของสมองจะย้อนกลับไม่ได้ และคุณรู้ว่าการช่วยเหลือเหยื่อนั้นอยู่ในมือคุณจริงๆ ใช้เวลาสักครู่เพื่อให้เลือดเคลื่อนไหวระหว่างการทำ ซี พี อาร์ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะดันแรงและเร็วเพื่อเพิ่มความดันเพื่อให้เลือดไหลเวียนไปยังสมอง ดันลึกลงไปอย่างน้อย ห้า เซนติเมตร เพื่อบีบหัวใจและปล่อยให้เลือดไหลออก ความดัน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้เลือดไหลเวียน เตรียมการหายใจสองครั้ง เพื่อช่วยชีวิตคนสบายๆกลั้นลมหายใจแรกไว้หนึ่งวินาที และสังเกตว่าหน้าอกยกขึ้นหรือไม่ หายใจเข้าอีกครั้งหากหน้าอกยกขึ้น หากหน้าอกไม่ยกขึ้นให้เอียงศีรษะ และยกคางอีกครั้งจากนั้นให้หายใจครั้งที่สอง หนึ่งรอบประกอบด้วยการกดหน้าอก สามสิบ ครั้ง ตามด้วยการช่วยหายใจสองรอบระวังอย่าหายใจเข้ามากเกินไปหรือหายใจแรงเกินไป กดหน้าอกต่อไปเพื่อฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือด กดหน้าอก สามสิบ ครั้ง ตามด้วยการช่วยหายใจสองครั้ง เมื่อเปิดเครื่อง Defi ห้า เอส เครื่องจะเริ่มพูดโดยทำตามคำแนะนำเสียง คุณจะต้องเลือกโหมดสำหรับผู้ใหญ่หรือเด็ก คุณจะได้รับคำแนะนำให้วางแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกเปล่าของผู้ป่วยตามที่แสดงในแผ่นพลาสติก จากนั้นคุณจะได้รับคำสั่งให้อยู่ห่างจากผู้ป่วย และไม่แตะต้องเขาในขณะที่ Defi ห้า เอส วิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ ถอดเสื้อผ้าออกจากหน้าอกของผู้ป่วย เปิดบรรจุภัณฑ์ของอิเล็กโทรด ถอดอิเล็กโทรดออกจากฟิล์มป้องกัน หากเหยื่อเป็นผู้ใหญ่ วางอิเล็กโทรดที่หน้าอกขวาบนและหน้าอกซ้ายล่าง มีสองวิธีในการติดอิเล็กโทรดบน Child ถ้าร่างกายเด็กโต วางอิเล็กโทรดบนที่ผู้ใหญ่ ถ้าอิเล็กโทรดทั้งสองไม่สัมผัสกัน ถ้าลูกตัวเล็ก วางแผ่นหนึ่งไว้ตรงกลางหน้าอก และอีกแผ่นหนึ่งอยู่ด้านหลังหากร่างกายของผู้ป่วยมีขนาดเล็ก และขั้วไฟฟ้าทั้งสองสัมผัสกัน ถ้าจังหวะออกมาเป็นแบบนี้จะเห็นว่าหัวใจสูบฉีดเลือดไม่ได้แล้วเป็นจังหวะที่ถึงตาย และต้องหยุดอย่างรวดเร็ว เมื่อเครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติ Defi ห้า เอส วิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ และมาถึงข้อสรุปนี้ จะแจ้งให้คุณทราบด้วยคำสั่งเสียงให้กดปุ่มช็อตสีแดง อุปกรณ์ Defi ห้า เอส ส่งกระแสไฟฟ้าผ่านหัวใจ และย้อนกลับอีกครั้งจุดประสงค์ของการช็อกคือการหยุดจังหวะการเต้นของหัวใจ ที่ไม่พร้อมเพรียงกันอย่างสมบูรณ์ในช่วงเวลาสั้นๆ และให้โอกาสกลับสู่ภาวะปกติ ทำดีที่สุดแล้วอย่ายอมแพ้ เครื่องกระตุ้นหัวใจภายนอกแบบอัตโนมัติ Defi ห้า เอส เปิดโอกาสให้คุณช่วยชีวิตผู้อื่นได้ Defi Soft Defi Soft เป็นซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่รองรับการรับข้อมูลที่ส่งผ่านอินฟราเรด การอ่านคลื่นไฟฟ้าหัวใจการตั้งค่าภาษา และระดับเสียงของ Defi ห้า เอส และบันทึกข้อมูลการบันทึก กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้เพื่อเปิดเซ็นเซอร์อินฟราเรด หลังจากเลือกภาษาของ Defi Soft แล้ว ให้ป้อนหมายเลขประจำเครื่อง และกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้เพื่อเปิดใช้งานระบบข้อมูลของ Defi Soft Defi Soft จะแสดงข้อมูลสถานะที่บันทึกไว้ระหว่างการทำงานของ Defi ห้า เอส รวมถึงประเภทเวลาของเหตุการณ์คำอธิบาย และคลื่นไฟฟ้าหัวใจ สามารถตั้งค่าเกณฑ์ของคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็น ห้า มิลลิเมตร สิบ มิลลิเมตร หรือ ยี่สิบ มิลลิเมตร ความเร็วของรูปคลื่นสามารถตั้งค่าเป็น สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร ยี่สิบห้า มิลลิเมตร และ ห้าสิบ มิลลิเมตร คุณยังสามารถพิมพ์และบันทึกข้อมูล